นะ จับมือไว้นี่นะ เดี๋ยว มือไว้นี่ก่อน อันนี้หงาย คว่ำ คว่ำ 7 8 9 10โอเค เอามาทางนี้
เออ
ก็ต้องอดทนอดทนวางเบาๆเอง
เฮ้ย
ดูแล้วว่ามันก็ต้องอย่างนั้นแหละคุณเกศเดี๋ยวเส้นมันจะยึดไง
มันยึด มันยึด
รู้แล้ว
มัน
เส้นมันจะยึดไงถ้าเราไม่ทำอ่ะ พังผืดจะเกาะ เหยียดแขนตรงๆ เอาทีนี้เอามาถอยมา90 องศา โยกมั่ง มันจะได้ไม่ติดไงคุณเกียรติ มันจะได้พังผืดอ่ะ จะได้ไม่ติด โอเค
เนี่ย
หันมาคว่ำมือ อายกมา เดี๋ยวเอาอย่างนี้ก่อน เอาเนี้ยนิ้วก่อนนะ เอามือ ทางนิ้วโป้ง คว่ำ คว่ำไว้ แกะเดี๋ยวก่อนเลย
เดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยวรู้แล้ว
วันนี้มันก็จะยากหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่า ซีกซ้ายของคนไข้เนี่ยเขาไม่รู้สึก เขาไม่แบบ ไม่ตอบสนองอะแต่ว่าเราถามเขาเขาเจ็บนะทุกคน เขาเจ็บนะแต่ว่า
เจ็บ
มืออะไรเขาเนี่ยมันไม่ มันไม่ช่วยอ่ะมันไม่ช่วยเราอ่ะบอกให้เขากระดิกเขาก็ไม่กระดิกนะแต่มันต้องใช้ความอดทนแล้วก็ความพยายาม ค่อนข้างสูงในการช่วยให้เขา กลับมามี แขนที่แบบใช้งานได้ปกตินะทุกคน ซีกเนี้ยซีกซ้ายเนี่ย เขารู้สึกเจ็บแต่ว่าเขา กระดุกกระดิกหรือว่ายกเอง แบบใช้แบบอะไรบังคับตัวเขาอ่ะมันไม่ได้อะทุกคน มันก็ยากอยู่นะสำหรับคนที่เรา จะทำกายภาพให้อ่ะ มันมีหลายอย่าง อันนี้เป็นแบบเบื้องต้นนะคะทุกคนคะ เบื้องต้น จับเนาะ จับเข้ามา เนี่ยกำแบกำแบ อันนี้ก็คือกันไม่ให้เขาดึงสายอาหารทางจมูก มันก็มีหลายรูปแบบให้เราใช้นะแต่เนี่ยป้าจุ๊บเลือกซื้ออันนี้มาให้เขา บอกเจ้านายซื้อแบบนี้มา <laughs> มันก็ได้หน่อยนึงค่ะ เอาละเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ขอบคุณค่ะทุกคนค่ะที่เข้ามารับชมเนาะทำอะไรยังไงไม่ถูกก็เม้นใต้คลิปมาได้เลยนะคะจะได้เอามาแก้ไขเนาะ สู้ๆค่ะ